สมัยที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร ใกล้พระนครราชคฤห์นั้น วัสสการพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าถึงที่ประทับ แล้วนั่งณที่ควรข้างหนึ่ง แล้วทูลเรื่องทิฏฐิ ความเห็นของตนว่า ผู้ที่กล่าวถึงสิ่งที่ตัวเห็นว่าเห็น สิ่งที่ตัวได้ยินว่าได้ยิน สิ่งที่ตัวทราบทางจมูกลิ้นกายว่าทราบ สิ่งที่รู้แจ้งทางใจว่ารู้แจ้ง และโทษของการพูดนั้นไม่มี พระผู้มีพระภาคตรัสตอบพราหมณ์ว่า พระองค์ไม่กล่าวสิ่งนี้เห็นทั้งหมด สิ่งที่ได้ยินทั้งหมด สิ่งที่ทราบทั้งหมด และสิ่งที่รู้แจ้งทั้งหมดว่าควรกล่าวหรือไม่ควรกล่าวเลย ที่จริงแล้ว เมื่อคนเรากล่าวถึงสิ่งที่ตัวเห็น สิ่งที่ตัวได้ยิน สิ่งที่ตัวทราบ และสิ่งที่ตัวรู้แจ้ง แล้วทำให้ความชั่วเกิดขึ้น ความดีกลับอันตรธานไป พระองค์ตรัสว่าสิ่งนั้นไม่ควรกล่าว แต่เมื่อบุคคลกล่าวสิ่งที่ตัวเห็นได้ยินทราบและรู้แจ้งแล้ว ทำให้ความชั่วอันตรธานไป ความดีกลับงอกงามขึ้น พระองค์ตรัสว่าสิ่งนั้นควรกล่าว เมื่อพระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้จบ วัสสการพราหมณ์ชื่นชมยินดีมาก จึงทูลลาพระพุทธองค์แล้ว ลุกหลีกไป